รีวิวทานอาหารที่สวนลุงฤทธิ์ที่เขาใหญ่วันนี้จะพาไปดูนะคะว่าออยทานเมนูอะไรกันไปบ้างบรรยากาศร้านสวนลุงฤทธิ์จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
วัน บรรยากาศ
ร้านนี้นะคะ ถ้าใครมาเขาใหญ่ออยยกให้เป็นร้านเด็ดเลยค่ะทุกคนอาหารอร่อยและบรรยากาศร้านนะคะ
คือ
จะมีความโปร่งโล่งมากอันนี้ไม่ได้อวยนะคะ
อัน
ทุกคนแต่ราคาคือเขาดีมากแบบตรงปกเวอร์ให้ดูบรรยากาศอีกทีค่ะ
ให้
ทุกคนคนเยอะก็เป็นตัวการันตีแล้วพูดกันซะยาวไปเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลย
พูด
เมนูนี้ซี่โครงย่างบาร์บีคิวค่ะทุกคนอร่อยมากตัวเนื้อนะคะ อาจจะยังไม่ได้นุ่มละลายในปากขนาดนั้น แต่ว่ารสชาติเนี่ยกำลังดีเลยค่ะทุกคน เมนูนี้นะคะ เอาไปเลยเก้าเต็มสิบคนอาจจะชอบก็ได้นะคะ
บาง
อาจจะให้สิบเต็มสิบเลย เมนูที่สองจำชื่อไม่ได้ค่ะ ทุกคนไปลองหาดูรูปกันดูนะใช้คำนี้ได้เลยว่าโคตรอร่อยค่ะทุกคนเอาไปเลยยี่สิบเต็มสิบค่ะทุกคนอร่อยจริง
แต่
รสชาติจะมีหวานเค็มเปรี้ยวกำลังดีทานกับแตงกรอบๆอือหือทุกคนน้ำลายไหลมาไวๆกันที่เมนูที่สามนะคะ
มา
เมนูนี้ชื่อว่าหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วลืมบอกไปเลยว่าผักที่สวนลุงฤทธิ์นะคะ
ลืม
ยืนหนึ่งมากกรอบขั้นสุดจะเป็น
สุด
feel แบบร้านอาหารบ้านๆออร์แกนิกถ้าใครได้มาทานแล้วโดนตกเป็นทุกรายเมนูอาหารว่าอร่อยแล้วเมนูน้ำก็ไม่แพ้กันอะโวคาโดปั่นทุกคนต้องลอง
แต่ เม
อันนี้นะคะไอสั่งเป็น mixed berry โยเกิร์ตค่ะเนื้อเข้ามาเป็นสมูทตี้เลยค่ะทุกคนอร่อยอะรสชาติดีเข้มข้นแล้วราคาดีมากยาวนี้ถ้าใครไปเที่ยวเขาใหญ่นะคะ
เนื้อ รส หยุด
ร้านอาหารสวนลุงฤทธิ์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยอร่อยมากค่ะทุกคน
อร่อย
confirm